กรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาคุณภาพบุคลากร สกรค่ะ
นายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาคุณภาพของบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีผู้บริหารจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งทางส่วนกลางและจังหวัด รวมถึงบุคลากรที่จะเกษียณอายุราชการในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนร่วมงาน นอกจากนี้ภายในงานดังกล่าวมีการบรรยายเรื่องสิทธิประโยชน์ ค่าตอบแทน และการบริหารจัดการค่าใช้จ่าย ในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ในช่วงหลังจากเกษียณอายุราชการ ที่จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณัฐวุฒิ วากดวนถ่ายภาพ ณัฐมนต์ ไทยประสิทธิ์เจริญรายงาน
L ครับ ค่าที่สอง L นะครับ